ครับ มากินมาม่ากันนะครับ วันนี้มาม่ายี่ห้ออะไรบ้างเนี่ย วันนี้แอดจัดไปสองห่อด้วยกันนะ เครื่องแน่นๆ กันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวไปชมกันนะ วันนี้เอามาม่าเมนูเด็ดๆ นะ ขวัญใจคนใช้แรงงานมาฝาก อันนี้ไม่ใช่ขวัญใจคนใช้แรงงาน น่าจะเป็นขวัญใจเศรษฐีแล้ว รู้สึกเครื่องเยอะเหลือเกิน แล้วขวัญใจคนใช้แรงงานก็ต้องเครื่องน้อยหน่อย แต่วันนี้ต้มมาม่าสองห่อ เดี๋ยวจะให้ดูนะ มาม่ามียี่ห้อ แอดมินใช้ยี่ห้อไหนบ้างเนี่ยให้ดู นี่ไงครับ มาม่าที่แอดมินนะครับ ใช้ต้มวันนี้นะครับ นำเสนอนะครับ ให้เพื่อนๆ ได้ชมเนาะ ยี่ห้อเดียวกัน เป็นมาม่าเกาหลีเนาะ แต่ก็คนละรสชาตินะ ความเผ็ดคนละรสชาติ เดี๋ยวขั้นตอนท้ายเดี๋ยวใส่หมูด้วย หมูสไลด์นี่นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ ดูหน้าตากัน โห น่ารับประทานไหมเพื่อนนะ โอ้โห ดูกันเนาะ ดูกัน รู้สึกว่าร้อนทางนี้นะครับ โอ้โห โห น่ารับประทานมากๆ เลยนะเพื่อนเนาะ วันนี้เอามาม่ามาฝากครับ นี่ เดี๋ยวใส่ไข่ไปอีกหนึ่งฟองนะครับ นี่ไงครับ ให้เพื่อนๆ เห็นกันจะๆ เลยนะครับ นี่ เต็มหน้าจอเลยนะ ว่ากันไปนะฮะ รอบนี้จัดมาม่าครับ มื้อเที่ยงนะครับ ตอนนี้ทำตอนเที่ยงนะ เพราะว่าคลิปจะลงตอนเที่ยง <laughs> นะครับ ใส่ไข่ไปทั้งหมดในนี้ก็น่าจะเป็นสามฟองแล้วเนาะ ขวัญใจคนใช้แรงงาน ไม่รู้แรงงานอะไร <laughs> ใช้เยอะจังนะ มีลูกชิ้น ฮอทดอกนะครับ แล้วก็
หมูเด้ง
หมูเด้ง โอ้โห ใส่หลายอย่างเนาะ
เต้าหู้
นี่เต้าหู้ โอ้ นี่ แล้วก็ยังมีอีกสาหร่ายเนาะ สาหร่าย วันนี้เราใช้สาหร่ายอะไรเนาะ ลืมชื่อแล้วเมื่อกี้
วากาเมะ
วากาเมะ เดี๋ยวให้ดูนะ ให้เพื่อนๆ ดู นี่ครับ วากาเมะนะ แอดมินใส่สาหร่ายอันนี้ลงไปนะครับ วากาเมะนะ นี่ เป็นแนวญี่ปุ่นกันเลยนะครับ วันนี้ สุกแล้วครับ เส้นสุกแล้ว นี่นะครับ เส้นใหญ่น่าทานทีเดียว นี่ โอ้โห เส้นใหญ่มากนะครับ นี่ก็สุกแล้ว ใส่ถ้วยกัน เอาตักใส่ถ้วยก่อนนะครับ เป็นอันว่านะครับ ทุกอย่างนะครับ เสร็จสมบูรณ์ดีเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปทานพร้อมกันนะเพื่อน ตอนนี้เอาใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับ
โอ้ ให้เห็น เครื่อง ให้เห็น เครื่อง